รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่เราขายต้องเป็นรถดี สวัสดีครับ
ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะฮะเจ้าชายขายรถจากโชว์รูมหลังคุณคนรถสวยนะครับลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานี นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ อ่า เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูรถกันเลย ครับก็มาชมรถกันนะครับ แถมดูรถไปด้วยก็ฟังโปรโมชั่นไปด้วยนะครับตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นฟรีจัดฟรีโอน นะครับฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกันนะครับ อ่า แล้วก็มีบริการซ่อมศูนย์นะครับ ซ่อมศูนย์สองปีหรือ สองหมื่น โลนะครับจากบริษัทหลังของเรา นะแถมบริการฉุกเฉินอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับรถยกรถลากนะครับผม คันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ตัว E นะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับประหยัดคุ้มค่า นะครับสีขาวๆคันนี้มาแถพร้อมชุดแต่งนะครับ Forteza นะครับ เป็นไง ดูทรงสปอร์ต ทรงสวยนะครับชุดแต่งรอบคันนะฮะ เข้ามาลืมอย่าลืมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะฮะ นี่คือด้านท้ายนะครับ คันนี้ไม่มียางอะไหล่นะคันนี้วิ่งแค่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ สวยนะครับปรับไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม นะครับ ส่วน CD เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ USB ใช้งานได้ตามปกตินะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ ภายในก็โทนสีดำนะครับผม ครับ รับรองเก็บงานเนี้ยบแน่นอนนะฮะคันนี้ ที่ด้านท้ายของรถ ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับ นี่เลยเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะครับ ดูน็อตซะด้วยนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะ สวยสดงดงามนะครับตามท้องเรื่อง อ่ะ เอาละก็ได้ดูได้ชมรถกันไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะ เอาล่ะสำหรับวันนี้กับผมก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย